สุดขวาย่างเข่าตึงหนึ่งวินาทีเต็มฝ่าเท้า เมื่อลงเต็มฝ่าเท้าเท้าด้านซ้าย ต้องไม่เปิดส้นเท้าขึ้นทันทีย้ายสติไประลึกก่อน การเดินจงกรมเดินได้สองแบบ แบบเปิดเท้ากับไม่เปิดเท้านะ ถ้าเปิดเท้าก็เริ่มระลึกตั้งแต่เริ่มเปิดท่ามกลางที่สุดจนเคลื่อนออกไปแล้วก็เหยียบลง ถ้าไม่เปิดก็ย่างก็เคลื่อนเท้าไป เราก็ย่างตามความรู้สึกไปเดินไปเรื่อยๆ เดินช้าๆ อย่าเดินเร็ว เพราะเราไม่มีกิจที่ต้องทำตอนนี้ นอกจากการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ อย่าก้ม หลังตรงคอตรงไว้ บางคนชอบก้ม อย่าเดินเร็ว เดินช้าๆ เหมือนคนไม่มีกำลัง เดินช้าๆ เหมือนคนแก่ เดินเร็วแล้วสติไม่ทัน สติรู้ตัวทั่วพร้อมไม่ชัดเจนถ้าเดินเร็ว ท่านอุปมาเหมือนกับคนที่พยายามที่จะเอาก้างออกจากเนื้อปลา ท่านบอกอย่างนั้นนะ หรืออุปมาเหมือนคนที่หาไม้กรวดในในเมล็ดข้าวสาร ท่านว่าอย่างนั้น อุปมาง่ายๆนะ เดินไปเรื่อยๆ ช้าๆ อย่างมีสติก้าวสุดท้าย ยืนเท้าเคียงกัน มีสติกำกับ ใส่ใจการยืนสามครั้งยืน
ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ
ใส่ใจอาการกลับสามคู่หกครั้ง สุดหนอเขาตึงด้านขวากลับ
กราบหนอ กราบหนอ
คู่ที่หนึ่ง
กราบหนอ กราบหนอ
คู่ที่สอง
กราบหนอ กราบหนอ
ใส่ใจการยืน